นี่ไง the shop นี่ไหม <laughs> อันนี้ 20 บาท shop my love นี่ You want to look ไอ้ the mat ไหม The mat when we come back ไหม โอเค นี่ไง the hat my love, the people in
You want to buy hat?
40 บาท
No, what?
เนี่ย ใช่ไหม
Yes.
อ๋อ
Look at this.
For when we come back ค่ะ Or you want this? นี่ this.
เรียกกันเลยจ้ะ
อันขายราคาจังไดจ้ะ อีบูทนี่ อีบูทคู่เท่าไหร่จ้ะ
ตัวนี้ 108 แล้วเลย 70 บาทจ้า
170
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นยางพารานุ่มเบาใส่สบาย
170 my love. Or you want this long?
No, no.
อันนี้คู่ละ 100
อันนี้มันจะเนื้อยางพารา มันจะนิ่มเบา
อันนี้มันเบานุ่ม
นุ่ม อันแบบโบราณบ้านเฮาสมัยตะกี้แหมสีดำๆ
คู่ละ นี่คู่ละ
ดำๆ ยังสั่นแหมจ้ะ จักบาท
นี่คู่ละ 100
อันนี้ 100 บาท my love.
อันนั้นนุ่มบ่เจ็บขา
ลองได้บ่ค่ะ
ได้
ได้ค่ะ ใส่ดูเลย
เพิ่นนั่นซื้อที่เพิ่นสิเฮ็ดนา เพิ่นเลยเฮอเนี่ย มันจะมาหาซื้ออีบูท
ได้ไหม
Maybe smaller, 11.
ฮะ
8.
You want big?
Small.
อ๋อ อันนี้แล้วว่ามันใหญ่
ใหญ่โพด ใหญ่โพดแม่นะ
แม่นค่ะ
เอาหน่อยลูก
This is big. You want a small ใช่ไหม
เอา 10 เอา 10 ครึ่ง
My love, is so much big ไหม เอา 10 กับ 10 ครึ่งก็ได้ค่ะ เอามา
10 ครึ่งมายังล่ะ
จังสิบ่ได้ไปดู
เอามาโชว์หลายๆ มันบ่มีหม่องย่าง
7, 8 should be okay.
หืม
8, 8.
เอ๊ะ Let 10 ก่อน my love.
10.
<laughs> This is big ใช่ไหม
10 will do nothing.
โอ้ย แล้วว่า 8 พะนะแม่
โอ้ย บ่ได้ 8 มันน้อยโพด ขาหนึ่งน้อยหนึ่งขาเด็กน้อย
อันนี้
เบอร์ 9 ก็ว่าน้อยแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว บ่ต้องเถียง เดี๋ยวเอามาดู
She has seen my feet.
<laughs> She said your feet is small.
เออ นั่นละเบอร์ 10 เอาไหม เอาเบอร์
I look at 10 ก่อนแล้ว if cannot wearing is
อันนี้ 10
เราก็ว่ามันใหญ่พะนะ
Bad size, bad.
<laughs> In this size อันนี้ right size.
<laughs>
อันนี้ left side เออ
ไม่จะมาถือเป็น
โอ้ย
โอ้ย ฝนจะมาอีกแล้ว
แขนไหม Big เหรอ
One size small.
อันนี้
โอเค
อันนี้ big or small?
Small.
ทำไมมันใหญ่มันเล็ก
Small. อันนี้ big or small?
Big.
อันนี้ big.
Now, now.
แล้วว่าน้อยกว่านี้อีก มีบ่
นี่นี่น้อย
เล็กกว่านี้เอาเล็กกว่านี้เหรอคะ 9 ครึ่ง มี พี่
Have 9
เอาใหญ่กว่าแล้วเล็กกว่า
อยากได้น้อยกว่าจ้ะ
โอเค ได้
น้อยกว่าอีกป้า ขาเราคือสิน้อยแท้
บ่ จังบ้านเฮาน่ะแม่ หมู่เฮาก็สิบ่ค่อยเน้นคับปานใดแม่นบ่ แต่ลาวสิเอาแบบพอดี จังหนูใส่หนูก็บ่ได้เน้นว่าต้องพอดีดอก หนูก็ใส่แบบหลวมๆ ได้อยู่ แม่น
How much is price?
100 บาทแม่เนาะ เดี๋ยว she go to ไอ้ 9.5.
9.5. No, 9.
No, she not have แล้ว she have only 9.5 อะ
ใส่ดูก่อน
เออ ให้ใส่ดูค่ะ
อ่ะ this side, left side. โอเคไหม
พอดี
โอเค ป้าขาน้อยแท้
โอเคไหม
Want try?
I also can wearing.
No elastic.
สิเป็นชาวนาเต็มตัวแล้วเฮาบาด เจ้าสิบ่ดำก็เก่าติเฒ่า เออ เออ โอเคนี่ เออ
Now look like real farm.
<laughs> Look like Indian farm.
No, no, look like real farmer.
Yes, Indian farmer. อันนี้ 30 บาทนั่นบ่ค่ะ 30 บาท
Take one more.
And two สองอัน 50 ได้บ่
ไม่ได้ หมวกราคา
เจ้าก็บ่ลดให้ตุ๊กข่อยแน่ ตุ๊กข่อยก็
ขายเลยค่ะ ใช่ ตุ๊กข่อยก็ขายขึ้นร้านอื่นๆ
คนซื้อลดบาทหนึ่ง ตุ๊กข่อยก็ดีใจดิ
Four for 100.
มันเป็นราคาขายเลย ไม่ใช่
แล้วว่าซื้อสี่อัน 100
ไม่ได้ มันเป็นราคาขายเลย ร้านอื่นก็ขายราคาเดียวกัน
ไม่เลิก เออ โอเค buy this นะ พากันซื้อของเสร็จแล้วพี่น้อง ฝนตกจ้ะ ออกจากตลาดมาแล้ว สิกลับบ้าน ฝนตกห้ำบัดนี้ ได้อันรองเท้าบูทไปถ้าใส่ไปอันนาแล้วจ้ะพี่น้อง แล้วก็ได้หมวกไปถ้าใส่ไปนาคือกันจ้ะ บัดนี้ก็สิกลับบ้านแล้วจ้าพี่น้อง